กิจกรรมเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน Work life Balance สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระยอง มีพื้นที่ตั้งอยู่บนศูนย์ราชการจังหวัดระยอง ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ได้ขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อให้เกิดการพัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อม และสถานที่ทำงานให้เหมาะสม เอื้อต่อการมีสมดุลชีวิตที่ดี ระหว่างสุขภาพ และชีวิตคนทำงาน ภายใต้หลักสี่ประการ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย โดยการนำของนางสุวรรณีอาสุโภ สหกรณ์จังหวัดระยอง ร่วมกับบุคลากรในหน่วยงาน โดยแบ่งการดำเนินกิจกรรมเป็นสองส่วนได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง ด้านการสนับสนุนองค์กร และการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน มีการแต่งตั้งคณะทำงานโครงการ ร่วมกันกำหนดนโยบายของหน่วยงาน สร้างการรับรู้ผ่านที่ประชุมบุคลากรประจำเดือน และติดประกาศประชาสัมพันธ์ เพื่อให้บุคลากรทุกคนได้รับทราบ และถือปฏิบัติร่วมกัน โดยคณะทำงาน มีการสลับเพื่อตรวจประเมินผลการดำเนินโครงการ ส่วนที่สอง การดำเนินกิจกรรมภายใต้หลักสี่ประการ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย บุคลากรได้มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ วันละครั้ง ครั้งละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ภายในสำนักงาน หรือบริเวณโต๊ะทำงาน เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ลดความเครียด ป้องกันการเกิดโรคออฟฟิศซินโดรม และออกกำลังกายร่วมกันทุกเย็นวันพุธหลังเลิกงาน เพื่อเสริมสร้างความสามัคคี ส่งเสริมให้บุคลากรมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีสมดุลชีวิตที่ดี ภายในหน่วยงาน ได้มีการแบ่งพื้นที่และผู้รับผิดชอบตามคำสั่งแต่งตั้งของคณะทำงาน โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อดำเนินกิจกรรม ห้า ส สะสาง สะดวก สะอาด สร้างมาตรฐาน และสร้างวินัย โดยดำเนินการทุกวันวันละ สิบ นาที เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day โดยกำหนดให้มีการดำเนินการอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อให้บุคลากรได้มีส่วนร่วมในการปรับปรุงสถานที่ทำงาน สร้างบรรยากาศ และสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานให้ดียิ่งขึ้น โดยได้ดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day มาแล้ว สาม ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สอง เมื่อวันจันทร์ที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และครั้งที่สาม เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดทำแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยภายในหน่วยงาน โดยมีการประกาศและซักซ้อมแผน เพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่บุคลากร ให้สามารถดำเนินการได้อย่างถูกต้องหากประสบภัย ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของบุคลากรและหน่วยงาน นอกจากนี้ยังได้มีการกำหนดวัฒนธรรมองค์กร ทักทายเมื่อพบหน้า ปิยวาจากับทุกคน ทำตนให้มีประโยชน์ ไม่กล่าวโทษเพื่อนร่วมงาน การจัดกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อองค์กร เช่น การจับฉลากของขวัญเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ในเทศกาลสงกรานต์ กิจกรรมอวยพรวันคล้ายวันเกิดแก่บุคลากร และมีกิจกรรมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน เพื่อสร้างความผูกพัน ความสมัครสมานสามัคคี รวมถึงสร้างบรรยากาศที่ดีในการปฏิบัติงาน การดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน สามารถพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของบุคลากรทุกระดับ และเพิ่มคุณภาพงานบริการให้มีมาตรฐาน รวมทั้งช่วยเสริมสร้างจิตสำนึกในการปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นพื้นฐานของการพัฒนาไปสู่ระบบบริหารงานที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากลต่อไป